สวัสดีค่ะ เรามาพบกันคลิปทำผมกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่มิ้นไม่ได้ลงคลิปทำผมมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ หรือว่าหนึ่งสัปดาห์เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นงานยืดเฉพาะโคนนะคะ ผมลูกค้ามีความแห้งเสียจากความร้อนนะคะ เพราะว่าลูกค้าหนีบค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆนะคะ โอเค หลังจากที่เราวิเคราะห์สภาพเส้นผมแล้วนะคะ ว่าผมลูกค้าเนี่ยตรงกับน้ำยาตัวไหนหรือตรงกับน้ำยาสูตรไหนนะคะ เราก็ลงเฉพาะส่วนที่ยังไม่เคยยืดนะคะ เพราะว่าลูกค้ายืดเฉพาะโคนเท่านั้นนะคะหลังจากเราลงน้ำยาเสร็จทั้งศีรษะแล้วเรียบร้อยนะคะ บริเวณเฉพาะโคนที่ต้องการยืดเนาะ เราเช็คความยืดหยุ่นของลูกค้าทุก ห้า นาทีนะคะ หลังจากที่เราเช็คความยืดหยุ่นได้แล้วเรียบร้อย พาลูกค้าไปล้างให้สะอาดและก็หนีบละเอียดละเอียด เฉพาะส่วนที่ยังไม่เคยยืดนะคะ ส่วนตรงบริเวณปลายนี้หนีบผ่านๆก็ได้ค่ะ หลังจากเราหนีบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลงน้ำยาตัวที่สองได้เลยนะคะ แต่ก่อนลงน้ำยาตัวที่สองต้องรอให้ผมเย็นซะก่อนนะคะ หลังจากลงน้ำยาตัวที่สองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พาลูกค้าไปล้างแล้วก็มาเป่าให้ลูกค้าดูได้เลยนะคะ อ้อ อย่าลืมนะคะ ล้างและถ้าจะบำรุงต่อคือบำรุงต่อได้ตรงขั้นตอนนี้เลยนะคะ ถ้าทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาพาลูกค้ามาเป่าให้ดูความตรงกันได้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ผมตรงมาสวยมากกว่าเดิมเลยไหมคะ และที่สำคัญนะคะ ผมทั้งนุ่มทั้งเงา แล้วก็ได้ความตรงกลับไปด้วยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ทำที่ร้านมินนะคะ ถ้าทำพร้อมบำรุง ทำพร้อมเชื่อมแกน สามารถสระได้เลยนะคะ ไม่ต้องทิ้งเวลาไว้ สอง วันหรือ สาม วันนะคะ ไม่ว่าจะโดนน้ำโดนฝนก็คือสามารถใช้ผมได้ตามปกติได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็มีประมาณแค่นี้เลย สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มินนะคะ มินฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มินไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ